อ้าวออกไปแล้วครับ ข้างบนมันยังไม่แตกครับ มันออกไม่ได้ครับ ต้องทุบทิ้งครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อยู่กับผม Ball_Racing เช่นเคยครับ วันนี้คลิปนี้ เราจะไปเปลี่ยนกระจกหลังกันครับ อยู่ข้างในไม่เห็นเลยครับ โอ้โห กระจกแตกหมดเลยครับ เห็นไหมครับด้านหลัง เจออุบัติเหตุนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาร้านทำกันนะครับ สภาพบรรยากาศวันนี้ ฝนตกครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่รีบฮะ นี่ครับให้ดูกระจกหลัง ไม่เห็นอะไรเลยครับ แตกหมดเลยครับ กระจกนิรภัย จะลากันแล้วสติกเกอร์ด้านหลังไม่มีแล้วนะฮะ บรรยากาศกันครับ ฝนตกปล่อยๆครับ ช่วงนี้ต้องรีบเปลี่ยนแล้วฮะกระจกหลังเราโอ้ นะครับ โอ้ แตกละเอียดขาวหมดเลยครับ มองไม่เห็นรถข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเปลี่ยนละ ฝนก็ตกด้วยฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่ม ผมก็ถามหาร้านนะฮะ เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนกระจกสักที ถามในกลุ่มเขาบอกว่าให้มาทางนี้นะครับ ใกล้ๆกับบิ๊กซีดอนจันทร์ ผมบอกตรงข้ามกับบิ๊กซีเอ็กต้าหรือเปล่าครับ เขาบอกว่างั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับ แต่เคยผ่านอยู่นะครับ เคยผ่านอยู่นะ แต่ว่า <laughs> ไม่เคยสังเกตเลยครับ ผมบอกว่าอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะฮะ บิ๊กซีอยู่ตรงไหนบิ๊กซีอยู่ตรงนี้ครับบิ๊กซี ซีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าร้านกระจกอยู่ตรงข้ามนะครับ เราก็มาดูฝั่งนี้กัน บอกอยู่ตรงข้ามเยื้องๆอ๋อเจอแล้วครับ เห็นป้าย โอ้โห ป้ายใหญ่ๆเลยครับ กระจกรถนะฮะ เรามาเช้าไปหรือเปล่าครับ มาเช้าไม่เป็นไรครับ รอครับ รอ อ่ะค้าคนแรกเลยครับ นี่ฟิล์มกระจกรถยนต์นะฮะ โอ้ ร้านยังไม่เปิดเลยครับ โอ้ ร้านยังไม่เปิดครับ นี่ครับศูนย์รวมกระจกรถเชียงใหม่นะครับ ยังไงดี เข้าไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน นะครับ มาดูสภาพความเสียหายนะครับ คือต้องเปลี่ยนทั้งบานแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว อันนี้คือ แปะไว้ก่อนนะครับ ฝนตกกันกลัวน้ำจะเข้ารถนะครับ เรียบร้อย เจออุบัติเหตุนิดหน่อยครับ แต่คงไม่นิดเลยครับ เรื่องใหญ่แล้วครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งบ้านนะครับ มองเข้าไปด้านในก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ไม่เหลือครับด้านในมองออกมาข้างนอกโอ้โห นะครับกระจกนิรภัยเวลาแตกมันจะเป็น กระจกนิรภัยครับเวลาแตกมันก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้ฮะ ยังมีร่องรอยอยู่นะ โดนทุบครับ น่าจะโดนหิน ครับ ต้องรีบเปลี่ยนแล้วครับช่วงนี้ฝนตกด้วย รอยตรงนี้ครับ รอยตรงนี้ ยุบไปแล้วครับเห็นไหมครับ ขนาดโครงเหล็กก็ยังยุบเลยนะครับแสดงว่า ต้องโดนทุบแรงๆเนี่ย แล้วคิดว่าคนทุบน่าจะรู้ตำแหน่งอย่างดีว่าทุบตรงไหน เนี่ยแตกทั้งบานเลยโอ้เสียเงินเสียทองเลย ครับ นี่ บรรยากาศก็แบบนี้ครับฝนตกฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามารอร้านเปิดเลยนะครับ <laughs> มารอร้านเปิดเลยฮะนี่กระจกซากหลักฐาน มารอนะฮะตอนนี้ ยังไม่ถึง8 โมงครับแค่นาที โดยประมาณ รอครับรอ นี่ครับ อันนี้คือซากที่เขาเปลี่ยนกันนะครับแตกนิดหน่อยก็ควรจะมาเปลี่ยนแล้วครับ อันตราย นี่ครับนี่คือซาก โอ้ ไม่รู้ว่ารถอะไรนะ ไม่รู้ว่ารถอะไรครับโอ้โหแตกเพียบฮะ ใช้ประโยชน์ไม่น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวรอดูของเราครับ ก็รอร้านเปิดเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ต้นก็เอาถุงคลุมไว้ก่อนนะฮะถุงคลุมไว้ก่อนนะครับนี่เลย ประมาณนี้ อ้าวออกไปแล้วครับออกไปแล้ว โอ้โห นี่ โอ้โห วิธีการนะเอาทุบก่อนทุบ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 ครับ นี่ ต้องทุบทิ้งครับทุบทิ้งไปเลยครับ ทุบทิ้งไปเลยครับ อันนั้นไม่แตกก็ทำให้มันแตกซะ นะครับ ทิ้งไปแล้ว นี่ทุบทิ้งไปแล้ว ข้างบนมันยังไม่แตกครับมันออกไม่ได้ครับต้องทุบทิ้งครับ ที่การ อันตรายนะครับ ระวัง ต้องให้ช่างผู้ชำนาญนะครับระวังบาดมือได้ สั่งฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ด้านในเขากำลังทำฟิล์มเนี่ยนะครับ นี่กระจกของเราอยู่ด้านในครับ กำลังติดฟิล์มอยู่นะครับ นี่ผมสั่งเอา80เหมือนด้านข้างเลยนะครับความหนา สองสาวของเรา ทุบทิ้งเลยครับ เพิ่งเห็นการเปลี่ยนกระจกครั้งแรก <laughs> เป็นแบบนี้นี่เอง ขั้นตอนนี้อันตรายมากนะครับต้องให้ช่างผู้ชำนาญ เขาทำ ไปแล้วครับบ๊ายบาย อยู่ด้วยกันมา10 ปีครับ10 ปีพอดี นะครับ โชคดี ต้องเอาอันเก่าออกให้หมด เอายางอันเก่าออก หลังจากนั้นเขาก็ใช้ไดร์เป่านะฮะ เป่าเศษแก้วออกให้หมดครับ เป่าเสร็จแล้วนะครับ เศษผ้าออก พิกัดตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นกระจกเต็มเลยครับ ตรงนั้นแหละ กระจกเต็มเลยครับเพียบ ก็ดูให้ดีนะดูให้ดี เขาใช้วิธีการเป่าก่อนนะครับ ครับ ของเราครับด้านในกำลังติดฟิล์มอยู่นะครับ โอเค พี่หญิงนะครับเก่งมาก ตอนนี้เขาจะใช้ เครื่องดูดฝุ่นครับดูดเอา นี่วิธีจัดการกับเศษกระจกครับ นะครับใช้วิธีการดูดเอาครับ นี่ ดูดเศษกระจกครับ นี่ ง่ายครับไม่อันตรายครับ จากนั้นก็ใช้ แปรงสีฟันนะครับทำความสะอาดใช้ผ้าเช็ดนะฮะ นี่ ผ้าเช็ดตรงขอบครับผม ขาวจั๊วะแล้วครับตอนนี้ นี่ครับกระจกของเรา ไอ้ใบใหม่มาแล้ว ไอ้ ของใหม่ครับของใหม่สวยกว่าเดิม อันนี้เขาจะมาเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยครับที่ไล่ฝ้านึกออกละตัวนี้นะครับ มันจะมาติดกับกระจกมาเลยนะครับ ไล่ฝ้าตรงนี้ คือถ้าเปียกถ้าแตกยังไงก็ต้องเปลี่ยนทั้งบานนะ เปลี่ยนทั้งบานไปเลย นี่ครับ ตรงรุ่น
รถกับแต่ปูมันข้ามได้
ขณะนี้รถเราพร้อมใส่แล้วนะครับ เขาทาอะไรไม่รู้ดำๆลงไปน่าจะเป็นกาวมั้งครับ เอ๊ะ มีอีกคันครับมาจอแล้ว ที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วตอนนี้ลงน้ำยาอะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะเป็นกาวดำๆลงไปเรียบร้อยครับ โอ้ย เฮ้ยมาแล้วครับ ได้เวลาใส่ของเราแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้ว สวยดูดีเลย เสร็จก็ใส่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการใส่ ไล่ฝ้านะ โอเคครับตอนนี้ เราก็เปลี่ยนกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห นี่ใส่ฟิล์มดำให้ เห็นไหม โอเค โอเคเลย นะครับมีคำแนะนำนะฮะคำแนะนำเบื้องต้นนะฮะเขาบอกว่า2 ชั่วโมงแรกนะฮะห้ามขับ รถเร็วเกิน80 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ หลังจาก5 ชั่วโมงนะฮะเขาจะมีเทปสีฟ้าๆนะครับแปะไว้ข้างหลังอยู่ เขาบอกว่าห้ามแกะเทปออก นะครับ5 ชั่วโมงนะ3 วัน ห้ามล้างรถนะฮะ3 วันแรกนะครับห้ามล้างรถ คืองี้ครับตอนนี้เขาห้ามอย่างแรกนะครับหลังจากที่เราติดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> อย่างแรกห้ามขับรถเร็วนะครับ1ห้ามขับรถเร็วเกิน80 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ให้แง้มกระจกไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแรงดันอากาศนะครับกระจกอาจจะเคลื่อนที่หรือ ไม่เข้ารอยของเขานะครับไม่ได้ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาก็ อย่างนี้ครับเราก็ขับไปแบบเปิดกระจกไว้นะฮะแล้วก็ความเร็วไม่เกิน80ตอนนี้ผมขับอยู่ที่60แล้วนะฮะ3 วันแรกห้ามล้างรถนะครับแล้วก็เขาจะมีเทปยึดไว้อยู่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เสียตังค์เรียบร้อยฮะ ค่ากระจก 3,300 นะครับ แล้วก็ฟิล์ม อีก500 บาทนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ก็ฝนตกด้วย แต่ประเด็นคือห้ามล้างรถแต่ฝนตกครับ ลุ้นเอาแล้วกันนะครับโอเคเสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ลองดูครับไว้เป็นสำหรับคนที่อยากรู้ ขั้นตอนการทำกระจกนะครับก็ไม่ได้นานนะครับอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ ราคาถือว่าที่นี่ก็คุ้มนะครับขอบคุณสำหรับในกลุ่มนะคอมเมนต์เขาบอกว่าให้มาที่นี่นะครับคุ้ม โอเคครับตอนนี้ฝนตกแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ